โยทุกคนด้วยหวัดดีเฮ้ย เมื่อกี้ไปฟาร์มมา ก็ใช้เวลาประมาณโอ้ยหลายวันอยู่เนี่ย 2-3 วันเลย ผลในนี่คือสิ่งที่ไปได้มาจำนวนก็ถือว่าเยอะไหมก็โห โคตรเยอะ โอเค part นี้เราจะมาทำโต๊ะ craft ปืนกันเลยทุกคน คือผมไปเอาพวกเปรตพวกนี้มา ซึ่งก็โคตรนาน แล้วอย่างทำเลเราค่อนข้างที่จะดีหนึ่งมีทรายด้วย เยอะด้วย โอเค มันทำยังไงนะโต๊ะครับปืนปึ๊บปึ๊บ ครับไงวะ เออ นี่ไงได้แล้วอเดล ปึ๊บโอเคได้แล้ว แล้วทำ คอนกรีตยังไงอะ คอนกรีตอ๋อนี่ไงปึ๊บปึ๊บ แล้วก็วางในน้ำป่ะ โอเค ผมไม่ได้ยุ่งอะไรกับบ้านเลยนะเนี่ยช่างแบบปล่อยแม่งเลย เอ้า ไม่ใช่เหรออันนี้กลายเป็นอ๋อดินเหนียว ต้องเอามาทำอะไรก่อนนะ เอ๊ะมันไม่ใช่อย่างนี้ดิอันนี้มันไม่ใช่คอนกรีตดิอันนี้มันกลายเป็นดินเผา เออ คอนกรีต เดี๋ยวนะอ๋อ ผมนึกออกแล้ว ไม่ได้คราฟนานมากไอ้เปรตเอ้ย บอกเลยว่าผมเสียอาหารไปจำนวนเยอะใช้ได้เลยที่ผมหามา อันนี้ก็ไปเอาไป ขโมยแกะเอ้ยขโมยแกะบ้าอะไรผมไปฆ่าแกะดิขโมยแกะ โอ้ย ขโมยแกะว่ะโอ้ อย่าจะแปลกใจว่าทำไมเวลมันพุ่งขนาดนี้มันเกิดจากการผมไปดูแล้วว่าผมลง mod อะไรมา ซึ่งผมลง mod ไอ้นี่มา มันเป็น mod ไอ้นี่ <laughs> อะไรวะEasy XP เราจะได้ XP ได้ง่ายขึ้นจากการขุดแร่ซึ่งผมไปกดลงเมื่อตอนไหนกูจำไม่ได้ลืมเลย แล้วไอ้เลือดนี้ก็ได้จาก นี่ไง เลือดก็ได้จากไอ้พวกนี้ Attack Speed Speed แล้วกัน ปึ๊บ ใช้เยอะหรือเปล่าวะเดี๋ยว ทำ TNT คุ้มไหมเนี่ยทำ TNT เนี่ย นี่โอเคสีเทาอ่อนทำอย่างนี้นะ โอเคพอดีเลยไป เราน่าจะคราฟปืนได้เลย กระสุนน่าจะคราฟได้เพราะผมเมื่อกี้มีอะไรนะ ดิน ไม่ดินระเบิดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ทำไมเป็นถึง biome นี้จาก part ที่แล้วมันเป็น biome แบบป่าธรรมดาใช่ไหมอันนี้เกิดการเป็นผลัดเปลี่ยน biome มันเกิดจากการผลัดเปลี่ยน biome มันจะมีปฏิทินเวลา biome จะเปลี่ยนทุก8วัน น่าจะ ไม่แน่ใจ ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย เนี่ย ไม่แน่ใจเปลี่ยนทุกๆ6วันหรือเปลี่ยนทุกๆ2วัน วันนี้ไม่แน่ใจ วางอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้า สลับกันเหรอ วางล่าง ปึ๊บ เอ้า อ๋อแล้วก็วาง สีเทา ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้นี่เอง ทีนี้ก็เสร็จ แล้วหรือยัง ว่ะทุกคนผมลืม ไปเลย ทุกคนยัง ไม่ได้กดไลค์กดตามให้ผมเลยนี่ว่า กดเร็วดิทุกคนเรา ผมลืมไปได้ไงทุกคนก็ไม่เตือนผมเลยเร็วกดเลยผมรอ โอเคเสร็จใช่ไหมโอเคไป ผมลืม item ไม่ใช่ item อะผมลืมของข้างล่าง อุตส่าห์ไปนี่มาเลย ข้างล่างนี้นี่ไงเผาไว้ ผมไม่ได้ปักท็อตเยอะขนาดนั้น นี่ไง มีลาวาผมตักลาวาไปแล้ว ให้ผมดูรีบรนจังเลยก็อย่าเพิ่งจะแปลกใจไปเพราะว่า ไอ้มอดที่ผมเล่นมันก็ไม่ใช่ ขี้ เพราะว่ามันเป็นมอด ที่สามารถ กระจายตัวได้รุดได้เร็วมาก นึกถึงสปอร์ที่ผมเล่นกับคุณเบียร์แหละคล้ายๆกันเลย แต่เป็นสก๊อกแทนที่สามารถลามได้ ตอนแรกกะว่าจะเล่นปรสิตนะแต่ก็ไม่เอาอะ มันเป็นภาค 1.12 เลยผมอยากเล่นภาคใหม่มากกว่าที่มันแบบเวอร์ชันใหม่ๆมากกว่า มันรู้สึกดีอันนี้ผมเอาอันนี้ออกไปนะอะไรวะ มดหนาวเย็นออกเพราะว่าหนึ่ง มันบั๊ก เดี๋ยวผมไปหาเวอร์ชันที่มันเสถียรก่อนมันบั๊กเพราะว่าผมไปเจออากาศร้อนไอเจอระวางล่างผมขึ้น100อ่ะผมหลุดเกมเลย100ปุ๊บ หลุดเลยเรียบร้อยเกิดไปเลยผมเลยต้องเอาออก แม่งค้างแล้วก็หลุดเลย เอามาเยอะๆเลยกันเนาะ ที่ขุดก็ เก็บไปอีกเจริญครับ โอเค น่าจะคราฟปืนได้น่าจะบ้าผมน่าจะบ้าแล้วล่ะตอนนี้ผมได้ปืนแล้วนี่ยังก็พระเจ้าแล้ว นี่ คราฟไงวะ อย่างงี้ป่ะ แล้วก็เหล็กข้างบน อ๋อ สับกันเลย ไปข้างบน เหล็กไปข้างล่างนี่ไงได้แล้วโว้ย คาปืนเลยดีกว่า เราจะเอาปืนที่ เราเอาตามที่เรามีกระสุนเราสามารถคราฟกระสุนไหนแล้วก็ใช้ปืนนั้นไปนี่คือกระสุนอะไรวะ ลูกซองปะ ลูกซองใช้เศษทอง แล้วก็ที่ได้เหล็กเยอะก็เพราะว่าไปเจอไอ้กอบลินนั้นด้วยก็เลยได้มาแล้วก็เจอเพชรติ่งกอด ซึ่งดีมาก จะยังไม่ได้ทำอะไรจนกว่าจะคาบขวานได้ นี่คือปืนขั้นเทพมากมันคือปืนไมนิ่งไม่ขุดเหมืองนะ ใช้พลังงานด้วย ผมก็ลงมาโดยที่ไม่ได้อะไรแล้วก็ไปศึกษามอดบางตัวนิดหน่อยๆ จะได้มีความรู้หน่อย โอเคเรามาคราฟปืนเลยดีกว่าเอาปืนอะไรดีวะ ซึ่งมันมีปืนหลายประเภทมากเลยอะ โคตรเยอะ Desert อีก่อย ใช้กระสุน short bullet ผมจะเอาปืน โอ้ ไม่เอา เราจะต้องตุนสิ่งที่เรียกว่าเหล็ก น่าลองนะเนี่ย แต่เราจะไม่เอา ใช่เราจะไม่เอา RPG ก็ได้อยู่นะแต่มันทำลายพวก พื้นอะไรได้ไงผมไม่อยากได้ นี่ damage แรงที่สุดใน mod ปืนแล้วล่ะแรงที่สุด ต้องพูดว่าแรงที่สุด ผมเอาไหม ครับเลย ใช้กระสุนใช่ใช้กระสุนนี่จริงๆด้วย กดข้างล่างยังมีแร่อีกเยอะทุกคน แบบ มากเลยแหละจะใช้คำว่ามากเลย ยังไงวะฝนตกเหรอ Blue moon วันโชคดีของผมมันเนี่ยบอกไว้ก่อน ทิ้ง แปะแปะโอ้โห ทุกคนนี่คือคืนที่ผมจะ เฮ้ย โอ้ย มาเลยมาพวกเองอ่ะอยากเก่งเจ๋ง โอ้ยเสียงแม่งมันเว้ย โอเคเดี๋ยวไปเก็บพวกไอ้นี่ก่อน เฮ้ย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 ชาวบ้าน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  <laughs> ไง รู้สึกมีอำนาจ และพลัง โอเคพอก่อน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  มันดูกระสุนเพิ่มคูณเลยนะไอ้ปืนเนี้ยไม่ใช่ไม่ดูด โอ้ยเบื่อบ้านตัวเองเว้ย villager คนนี้นี่ผมว่า ไม่ดีกว่าวะเดี๋ยวค่อยหาเดี๋ยวผมจะหา villager ที่ใช้พวกไม้ stick แลก พูดขึ้นมานี่ก็นึกได้เว้ย villager ที่ใช้สามารถใช้ไม้ stick ในการแลกได้ มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่สามารถเอาไม้ stick ไปแลกได้ แต่ผมจำไม่ได้ว่าใครนี่แหละ ผมจะไปฟาร์ม gunpowder ใช่หรือดินปืน เพราะว่ารู้สึกว่าดินปืนน่าจะ โคตรแซ่บผมคนเดียวก็ลอยหลอเนี่ย ทุกคนสำหรับ part นี้ก็จบไว้วันนี้ทุกคนคราวนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ผมไปฟาร์มพวก กระสุน พวกไม่ใช่กระสุนสิพวกแร่มาฟาร์มพวกแร่ในถ้ำนี่มาผมก็จะไปฟาร์มต่อเพราะว่าถ้ำที่ผมลงไปมันค่อนข้างที่เรียกว่าใหญ่ อันนี้มันน่าจะเป็นสภาพลอยเหมือนเดิมเลยมั้ง มันชั้นที่น่าจะชั้นเนี่ยแหละมั้ง ผมก็ไปเจอถ้ำผมเดินไปเดินมาเดินแบบมั่วซั่วอะไรเดินไปทุกที่ที่ไหนมันเดินได้มันก็เดินไป เดี๋ยวผมก็จะเดินมาถ้ำนี้สักหน่อยเพราะถ้ำมันใหญ่มาก แบบมาเลยแล้วก็ไปเจอแล้วก็เจอสถานที่อะไรก็ไม่รู้ผมไม่ได้เจอนะมันอยู่ในแมป นี่ เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มเพราะว่าถ้าผมฟาร์มในคลิปผมเลยเบื่อตาย อันนี้ผมไปฟาร์มมาแล้ว ก็ผมจะสร้างให้มันดีๆหน่อย ตอนนี้เราก็มีทั้งอาหารแล้วก็อะไรแล้วทีนี้เราก็สบายขึ้นหน่อยแล้ว มีปืนแล้วโอเคแล้วก็สบายขึ้นหน่อย นะแล้วก็จะสบายขึ้นหน่อย ถ้าผมไปตรงนี้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมตรงนี้คือขอยัดฟาร์มจนชุดมันเรียกได้ว่าเกาะเพชรก่อน เราผมก็จะไปที่นี่ เดี๋ยวก่อน เพราะว่าน่าจะโหดน่าดูเลยว่าตรงนี้ผมไม่เคยไปแต่ที่รู้ว่าน่าจะโหดเลยแหละ โอเคใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมตอนนี้ก็400แล้วทุกคนนะ แล้วผมต้องการให้ถึงอีกคืออีกก้าวหนึ่ง ใช่อีกก้าวหนึ่ง ไหนๆก็ขึ้นไหนๆก็2024แล้ว ต้องมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงหน่อย ใช่ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ผมก็อาจจะแอบจะไปลงมดนั่นนี่เพิ่ม